วันที่ 7 กันยานะครับ 2568 ปลายฤดูฝนแล้วมื้อนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าน้ำตกตาดโตนนะครับ หลังจากเมื่อคืนวันก่อนกับเมื่อวานนี้นะครับฝนตกเมิดมือเมิดเงียนนะครับ เขาทายมาว่าน้ำตกตาดโตนนี่น้ำลายพิลึกนะ ก็เลยมื้อนี้เยอะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งว่าน้ำตกตาดโตนน้ำลายซ้ำเลยครับไปตามไปชมเลยครับ แบบเรียวๆเลยครับ น้ำตกตาดโตน ปลายฤดูฝนครับ ปลายฝน เดือนหน้าเดือนตุลากะ ต้นหนาวแล้วครับตอนช่วงนี้ก็คือปลายฝนต้นหนาวนะครับเอาไปเบิ่งว่า บรรยากาศน้ำตกตาดโตนเป็นอะไรครับเมื่อคืนก่อนฝนตกอย่างแห้งเลย เมื่อวานนี้ก็ลิ่นมืดมือครับ สภาพ ก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ ส่วนมากพี่น้องละมาส่งไอ้ ส่งปีใหม่เนาะปีใหม่สงกรานต์มันก็ระเบิงแบบแห้งแล้งเนี่ยสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็เลยพาพี่น้องเบิ่งช่วงฤดูฝนครับ เห็นแต่ ไทยชาวบ้านเขาถ่ายเขาเบิ่งครับว่ามันแห้งซ้ำเลยเพิ่นว่า ไปมื้อนี้เฮาไปเบิ่งแบบไลฟ์สดเลยครับ แบบเรียวๆกันเลยครับ น้ำตกตาดโตน โอ้ลืมตอมนกกันเนาะ มีทอดมันเดาะไปเลย โอ้ย น้ำแห้งครับ ตอนนี้ผมเห็นนักตกปลาอยู่คนนึงครับ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งครับ อะไรบอก เห็นนักตกปลาครับได้บ่ไอ้ ไม่ได้บ่
เดี๋ยวไปหาเห็ด
หาเห็ดเลยเห็ดมีเยอะ โอ้ยน้ำแห้งครับ ถ้าน้ำใสมันจะงามกว่านี้นะครับนี่ ผมมีกล้าย่างไปบ่เรือเพราะย่าน ตอนนี้รู้สึกว่ามันละมื่นครับ โอ้ ว้าว โอเคนะครับ นี่คือสภาพน้ำตกตาดโตน ช่วงปลายกันยาครับ ปลายฤดูฝนเนาะ นักตกปลาเพิ่นขึ้นไปแล้วเมื่อกี้นี้ มีได้เพิ่นว่า โอเค ไปแล้วครับ เอา คลิปนี้ขอจบลงเพียงแค่นี้ครับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ